มาครับผม มาเจอกับ I am a Runner กันอีกครั้งนะครับผมนะวันนี้ เรามีคิวจะ ขึ้นเกณฑ์ความชันครับให้ดูวิวก่อนครับอืม เป็นไง วิวคอนโดครับ ก็ ไม่มีอะไรมาก ขึ้นเกณฑ์ความชันใช่ไหมก็เหมือนขึ้นเขาอะครับผมต้อง นี่ น้ำน้ำเปล่าสองขวด นะน้ำเปล่าสองขวด แล้วก็ ปรับเกณฑ์เลย คือเราจะวิ่งแบบจอกๆอ่ะเออ เดี๋ยวไปเลย ที่ความชันนะครับผมระดับเท่ากับเก้าแล้วก็ ส่วนใหญ่ผมจะปรับ speed เนาะ speed เป็นสี่ครับทุกคน แล้วก็ค่อยๆเดิน up ขึ้นไปเนาะ incline เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าโอเค สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยอ่ะ คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะนะ วิ่งหนึ่งกิโลก็เท่ากับเกณฑ์ เกณฑ์หนึ่งร้อยห้าสิบนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ วิ่งหนึ่งกิโลก็เกณฑ์หนึ่งร้อยห้าสิบ สิบกิโลก็เกณฑ์ หนึ่งพันห้าร้อย ประมาณนี้ก็ วิ่งจ็อกไปเรื่อยๆครับ ประมาณนี้แหละเนาะ โอเค ลองดูนะครับผมสมมุติว่าถ้า อยากจะลดความชันเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ วิ่งหนึ่งกิโลก็เกณฑ์ร้อยนะครับผมวิธีนี้ฝึกกล้ามเนื้อในการวิ่งเทรลในการวิ่งขึ้นเขา ได้ดีมากๆครับทุกคน ครับผมก็เป็นระดับ ความ ความชันนะครับผม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็จะเห็นว่า เนี่ยครับจากระนาบพื้นนะนะก็จะประมาณเท่านี้นะครับผม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะจริงๆมันก็มันก็ติดต่างลำบากนะก็ อย่างน้อยมันก็ทำให้กล้ามเนื้อขาเราได้ ได้ฝึกได้คุ้นเคยกับความชันนะครับเนาะ ประมาณนี้ปรับความชัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้กล่าวว่า น่าจะสิบโลนะสิบโลเอาเกณฑ์ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผม จริงๆแล้ว การวิ่ง treadmill นะเป็นอะไรที่แบบผม ผมว่าแม่งโคตรน่าเบื่อเลย แต่ว่า ช่วงนี้ไม่มีเวลาไปซ้อมแบบพวกภูเขาครับ ก็เลยต้องมา <laughs> อย่างเงี้ยต้องมา treadmill แบบ up ความชันขึ้นไป นะครับผมก็ ประมาณเนี้ย สัปดาห์หนึ่งจะซ้อมแบบอย่างเงี้ยหนึ่งครั้ง อาจจะเป็นแบบขึ้นบันไดคอนโด แต่วันนี้ เอามาเป็น treadmill นะดีกว่านะครับนะ คอนโดผมเนี่ย gain ขึ้นตึกหนึ่งก็เจ็ดสิบเมตรนะครับแต่แบบมัน ถ้าขึ้นบันไดเนี่ยมันจะแบบจะปวดหัวเข่าหน่อยๆเนาะ ก็เลยมา ซ้อมแบบอย่างนี้ก่อนนะ เนี่ย โอ้ย สิบกิโลแล้วครับทุกคน สิบกิโลปรับความชัน treadmill นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ speed ของ treadmill เนี่ย สี่นะครับ speed speed พูดจาไม่ค่อย ไหวแล้ว สิบกิโล สิบห้าเปอร์เซ็นต์ speed สี่ครับ ก็ได้ gain พันห้าเนาะ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับผมนี่คือสูตรครูฝนนะผมก็เอามาจากครูฝนแหละนะครับคือ ถ้าจะเล่นความชัน ฝึก gain บน treadmill อะครับ ก็สมมติว่าถ้า ถ้าเราปรับความชัน สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเราวิ่งไปหนึ่งกิโลเมตร เราก็ได้ gain ประมาณ หนึ่งร้อยนะครับ เนาะ อันนี้คือแบบไม่ต้องแบบซีเรียสเรื่องตัวเลขนะเอาแค่แบบว่า เป็นตัวเลขโดยประมาณแล้วกันนะครับทุกคนครับ ตอนนี้กิโลที่เข้าสู่กิโลที่สิบเอ็ดก็ เดี๋ยวเดินก่อนไม่ไหว เหนื่อย เนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน โอ้ย เหนื่อยว่ะ เกณฑ์พันห้าทีแรกอยากเอาให้ได้สักสิบห้าโลนะ ไม่ไหว เอาแค่สิบโลพอ เกณฑ์พันห้านะจ๊ะ โอเค บ๊ายบาย ถ้า ไม่มีเวลาแบบผมนะ ก็ลองฝึกดูนะครับผมอย่างน้อยเราก็ได้ เราก็ได้กล้ามเนื้อต้นขาครับทุกคน เนี่ย เนาะ เราก็จะได้กล้ามกล้ามเนื้อต้นขา คือความ ความรู้สึกแบบว่า ตอนนี้ใช่ไหม พอเราจอกจอกเงี้ย เออ เราจ๊อกอย่างเงี้ยแล้วก็ แล้วเราเดินนะ ขามันเบาดี ขาเบาเลย นะครับ โอเค ไปแล้วนะ บ๊ายบายจ้ะ